กินเนื้อย่างนำกันเพื่อนๆ วันนี้ลองหม้อจ้า ได้หม้อมาใหม่เนี่ย เสิร์ชมักมันทันสมัยดีแม่ เอาของไผของมันเลยจ้า ต่อสายพร้อม ต่อสายไฟได้พร้อม ไฟก็สิมีสีเขียวนำหม่องเนี่ย ไฟขึ้นเวลามันทำงานเนาะ หรูขนาดเลยจ้า Luxus ขนาดเลย เฮ็ดง่ายๆ จ้ามื้อนี้ เพราะว่าแค่ลองหม้อเนาะ กุ้งก็กุ้งแช่แข็งจ้า สีจืดๆ ส่วนนี้ก็เป็นไอ้อิหยังก็หน่อไม้ฝรั่ง แต่ได้ 10 มื้อแล้วจ้า ซื้อมาลืมกินเพื่อนๆ จนว่าเหลืองแล้วจ้า ป๊าด เนื้อสามีเสิร์ชคืองามแท้ สีสันสวยงามแท้ <laughs> ว่าพอใจ พอใจ สุดยอดจ้า สุดยอดความสวย ซุปเสิร์ชเผ็ดๆ เพื่อนๆ คือเฮ็ดน้ำจิ้มเผ็ดมื้อนี้ เนี่ย ใส่ในบักงาพร้อม ไอ้นี่นี่มาสี่แผ่นจ้า แถมมานำหม้อเพื่อนๆ เนี่ย เอาใส่อันนี้ก็ได้จ้าเนี่ย เนาะ เบิ่งแหน่ พอใจจ้า พอใจความงาม Princess จ้า ชื่อมันน่ะ หรู สวยงาม เนี่ย อันนี้ของสามีเสิร์ชเพิ่นกินแล้วเหรอจ้า ให้เบิ่ง มีไฟเขียวพร้อมเวลาเฮาเปิด อ่ะ กินก่อนจ้าบัดนี้ ส่ำนี้ละ มาจ้า บัดนี้มาเข้าครัวบัดนี้ เข้าครัวแป๊บหนึ่ง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ เสิร์ชเตรียมห่อข้าวจ้า เพราะว่ามื้ออื่นไปเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกจ้า ไปทั้งสองคนเนาะ สามีเสิร์ชอยู่บ้านจ้า นี่คือห่อข้าวเสิร์ช มาเบิ่งทีละอย่าง เหมือนเดิม เหมือนทุกๆ ครั้งนั่นแหละจ้า ก็สิมีขนมปัง มะเขือเทศ มะเขือเทศ แล้วก็หมากแรดิช แล้วก็อีหยังแครอทจ้า เนี่ย จาก 6 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงแลงจ้า เนี่ย แล้วก็น้ำขวดหนึ่งก็พอละจ้า สำหรับเสิร์ชเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นี่เสิร์ชเฮ็ดไว้จ้า เฮ็ดไว้ใส่ตู้เย็น บักแตงอิหยังก็ปาดไว้เรียบร้อย ชีหอม เวลาเสิร์ชมาทีหลังลูกเนาะ เสิร์ชมาถึงบ้านทีหลัง ลูกชายเสิร์ชหิวแฮงเนาะ เพิ่นก็สิได้เฮ็ดกินเลยจ้า อุ่นกิน เสิร์ชก็สิเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้สำหรับประมาณ 3-4 มื้อจ้า แต่ว่า 3-4 มื้อก็บ่แม่นว่ากินแนวเดียวเด้เพื่อนๆ สมมุติว่ามื้อนี้กินเนาะ กินตอนแลง มื้ออื่นเสก็สิบ่ให้ลูกกินจ้า เสสิให้ลูกกินแนวอื่นมื้ออื่นน่ะ เสก็สิเฮ็ดแนวใหม่ให้กิน ต้มมาหมอกมาม่าไปมื้ออื่นเนาะ แล้วบัดนี้มื้ออีก 2 มื้อ 3 มื้อต่อมาจั่งสิมากินอันนี้อีกจ้า เพราะว่าบางทีเสิร์ชเมื่อยแฮงเนาะ เสิร์ชก็บ่อยากมาเฮ็ดกับข้าวเพื่อนๆ เนี่ย น้ำจิ้มก็เลยส่ำนี้ล่ะจ้า เอ้ย น้ำ เขาเอิ้นอิหยังก็น้ำซุป เป็นไข่เบิดละเพื่อนๆ อันนี้ก็น้ำจิ้มจ้า เดี๋ยวสิเอาไอ้พลาสติกมาปิดไว้ เอาเข้าตู้เย็นเบิดจ้า ส่วนนี้ก็เป็น เนี่ย หุงข้าวไว้จ้า เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนสิเข้าตู้เย็นไว้จ้า แล้วจักหน่อยก็สิเฮ็ดอีกจ้า สิเฮ็ดไอ้ห่อข้าวให้ลูกไปโรงเรียนบัดนี้ เอ้ย ไปทำงาน โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก เมื่อย เป็นประสาทเพื่อนๆ ของลูกบ่ทันได้แล้วจ้า ของแม่แต่งเรียบร้อยแล้ว เหลือของลูกจ้า เดี๋ยวของลูกจักหน่อยจั่งสิเฮ็ดเนาะ นั่งพักจักหน่อยก่อน สิให้เบิ่ง อันนี้เสิร์ชสั่งของมา เสิร์ชมักสีชมพูจ้า เสิร์ชเลยสั่งมาเนาะ แต่ว่าไอ้นี่เสิร์ชบ่มักดอก เพราะว่ามันทองเกินไป เสิร์ชอยากได้ทองจืดๆ กว่านี้ แต่ว่ามันบ่มีจ้า เนาะ ก็เลยปล่อยเลยตามเลยจ้า เพราะว่าเสิร์ชเน้นสีชมพูเนาะ แล้วก็มันมีปัญหาจ้า เนี่ย มันแตกหม่องเนี่ย มันแตก เขาก็เลยคืนเงินให้เสิร์ชจ้า คืนเงินให้ 30 ยูโรเพื่อนๆ ถามว่าแพงบ่ อันนี้แพงอยู่จ้า แต่ว่าเสิร์ชบ่บอกราคาดอก แพงอยู่ เพราะว่าถ้าอิหยังเป็นสีชมพูนี่ ช่วงนี้อยากแพงจ้า สามีเสิร์ชว่ามันทองเกินไป เสิร์ชก็ว่าคือสามีเสิร์ชนั่นล่ะ อยากให้มันจืดๆ ให้มันอ่อนกว่านี้นะเพื่อนๆ เนี่ย มันเข้มเกินไป อ่ะ จ้า แต่ว่าใช้ดีดี ใช้ดีจ้า